ปูนมีสระว่ายน้ำป่ะ
ไม่มี
พร้อมนอนมากเลยนี่ เออ กูก็พร้อมนอนนะ กูแต่ง
ตอนนี้นะครับเราอยู่
ไปเรือนจำคนสักพักได้ข่าวพี่โตโต้ถูกจับไอ้สัตว์
พี่ตี้ทักทายคุณผู้ชม 200คนเข้ามาแล้ว
มึงว่าเหี้ย
อ่ะมึงรู้ป่ะ กูแต่งตัวพร้อมนอนนั่นน่ะ
ที่ของ 200 คนสวัสดีค่ะ
200คน
เพราะ
ไหน
เฟซส่วนตัวเหรอ
ไม่มา ใช่เฟซส่วนตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าหมวดตูนดูเฟซนี้นะคะโปรดติดตามไว้ว่าน้องปูนรักหมวดตูนมากๆนะคะ อย่าสมัครเป็นคอฟอนะคะ เพราะว่าน้องตูนจะทำไอ้น้องตูน <laughs> น้องปูนจะทำใจไม่ได้นะคะ
ไม่มาพี่ตูนไม่มา สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับบริเวณนี้นะ เดี๋ยวเราพาไปดูผู้ชายหล่อๆดีกว่าเนาะเพราะว่าสื่อช่องหลักเขาก็ รายงานเกี่ยวกับ อันนี้ไปแล้วเนาะ นี่นะครับ ล่าสุดนะครับ จะมีการนำตัวพี่โตโต้นะครับไปที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพื่อทำการสืบพยานต่อไปนะครับ นี่นะครับก็ มวลชนก็มานะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะ พอสมควรเจ๊ป๊อกกี้ทักทาย
นี่อยู่ไหน สวัสดีค่ะ เมื่อกี้มาก็ฟังก็คือตอนนี้จะมีการควบคุมตัวไปที่สน.กาฬสินธุ์ใช่ไหม อ่า โอเคไม่เป็นไรก็คือเราต้องตามกฎหมายแต่จะขอเชิญชวนทุกคนร่วมลงรายชื่อกับทางด้านของทีมราษฎรเอ๋ย เพื่อที่จะไปทำหนังสือยื่นที่คณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกสม.คงอาจจะไม่ไว้ใจได้ควรจะต้องไปกองไปทางด้านของคุณเสรีพิสุทธิ์ดีกว่าเพราะว่านี่คือการทำงานที่ไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมาย นะคะผิดหลักมนุษยชนด้วย สี่ข้อที่พี่ป๊อกกี้อยากจะพูดให้ฟังนะคะอยากจะได้คำตอบจากทางเจ้าหน้าที่รัฐไทย เอาแบบเบาๆแล้วกันค่ะ พอดีว่า
พี่นิวเอาข้าวไหมกินหน่อยดีหิว
อ๋อเหรอ
อ้าว
ข้าว มีน้ำมีข้าวแจกนะคะ ผู้กำกับสน.ประชาชื่นหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เซ็นรับอายัดตัวได้ยังไงคำถามนี้คือถามถึงสน.กำกับสน.ประชาชื่นนะคะ สองคุณไปขอเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ท่านใดที่ส่งการอายัดตัวนี้ มันมีอยู่ในจดหมายที่ฉันจะพิมพ์ส่งให้กับทางด้านกมธ.แน่ๆ สามเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
มาถึงก็ฟาดเลยเนาะ
ท่านนั้นใช้หลักการและขั้นตอนการปฏิบัติใดในการละเมิด คำสั่งศาลและส่งตัวให้โตโต้มาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ สี่ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์น่ะได้แจ้งให้ทนายความของโตโต้ทราบก่อนมาหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เราจะไปถามทางด้านของกมธ.ด้วยกัน เพื่อให้เขามาถามทางด้านเจ้าตัวกันค่ะ
เอ๊ะ
โดยสำหรับใครที่จะร่วมลงชื่อได้ที่ไหน
อ๋อติดต่อกลุ่มทางราษฎรเอ๋ยได้เลยค่ะ
นั่นไงว่า
เพราะว่า
เพจนี้กล้อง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 นี้อ่ะฝากกล้องนี้อ่ะ
ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ กลุ่มราษฎรเอ๋ยจะเป็นผู้ทำจัดทำหนังสือนะคะทางเจ๊ป๊อกกี้แค่มาให้ข้อมูลเฉยๆแต่ มานี่เลยตัวดี
พวกกูทำเหรอ
มึงต้องทำและไปยื่นด้วย
เดี๋ยวเราจะทำหนังสือยื่นนะคะ ว่าคุณมีสิทธิ์อะไรและใช้อำนาจอะไรในการจับกุมนะคะ แล้วก็ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีช่องโหว่หลายอย่างนะคะ มันมีงานที่ไม่ชอบธรรมมันมีอะไรที่มันไม่ make sense กับการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนี้เราก็จะจัดการเต็มที่ เราก็จะรอดูนะคะว่าเบื้องบนเบื้องสูงจะมีความยุติธรรมให้กับประชาชนอย่างพวกเราไหม
เอาแค่สองท่านหนักๆก่อนนะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ประชาชื่นหรือว่าผู้กำกับอะที่เซ็นรับมาเนี่ย
นะคะ
คุณโดนตรวจสอบแน่ค่ะสองคือราชทัณฑ์ที่ปล่อยตัวมา
นี่นะครับก็คือสิ่งที่เราจะทำภายในเร็วๆนี้
ไม่กี่ พรุ่งนี้เดี๋ยวเจ๊โทรถามเอง
ถ้าเจ๊หายไปโปรดรู้ไว้จากผู้ใหญ่แถวนั้นอุ้ม
ภายในพรุ่งนี้นะครับ โอ้ยปูแต่ปูนไม่ได้เปิดคอมเมนต์น่ะเพราะว่าปูนกลัวคนเข้ามาด่าเนาะปูนก็เลยไม่เปิดคอมเมนต์ <laughs> เป็นไงสลิมไม่ดิ้นนะ
เดี๋ยว
ไม่เปิดคอมเมนต์นะกลัวคนเข้ามาด่า
เอาข่าวดีๆนิดนึงแล้วกันนะคะ อาจจะมียื่นสถานทูตอีก 2-3 สถานทูตอีกทีหนึ่งเร็วๆนี้แน่ เจ๊อยากได้คนที่โดนละเมิดสิทธิเด็กอ่ะใครที่โดนไปบชน.พ่อแม่เด็กอ่ะเขารวมกลุ่มกันแล้วอ่ะเขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับทางด้านของ
ไปดูคอฟอกันไหมใค
แต่อยากให้ไปที่สถานทูตด้วยเพราะว่า
รอยากพาไปดูใครอยากให้เราพาไปดูคอฟออ่ะกดรัวหัวใจมาเดี๋ยวเราจะพาไปดูคอฟอ
เหตุการณ์เมื่อ วานที่ไปมา ต่างชาติเขาให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิเด็กมากและรัฐไทยละเมิดสิทธิเด็กอย่างรุนแรงมากเขาไม่ happy สูงสุด เดี๋ยวสถานทูตเองค่ะ ค่ะยุโรป EU อเมริกา ออสเตรเลียเหรอ อเมริกาเยอรมันอังกฤษ
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์อีกที่หนึ่งอ่ะ ญี่ปุ่น เพิ่งจำได้นะเนี่ยคือมันเยอะมาก
เยอรมันด้วยนะ มีไปเยอรมันด้วยนะ
ทั้งหมด7ที่เอง
เมืองทิพย์เหรอคะเนี่ยทำไมมีคนดูเยอะจัง
จะบอกว่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ เดี๋ยวพาไปดูคอฟอดีกว่า พี่กินข้าวกันยังอ่ะ เหนื่อยหรือเปล่า อย่าเดี๋ยวหนูให้เห็นหน้าหนูก็ได้ น่าเห็นหน้าหนู โอเคก็คือ
คนดูเป็นร้อยอีดอก
คนดูกี่ร้อยไม่ใช่800พี่กินข้าวยังหิวเปล่า อยู่สอนอไหนอ่ะ เนี่ยพี่ก็ไม่ตอบหนูอ่ะพี่ก็หยิ่ง ไม่เรียกหรอก เก็บไปเรียกพี่ตูนแค่คนเดียวก็พอแล้ว
พี่ตูนสอนอไหนนะ
พี่ตูนสอนอนางเลิง เอานางเลิงใจดีจริงนะสอนอนางเลิงอ่ะ ใช่หล่อสุดเลยพี่ตูนอ่ะ ถ้าพี่ตูนดูอยู่อ่ะบอกว่าน้องปูนคิดถึงพี่ตูนนะ นี่นะคะก็ จำนวนคอฟอก็คือดีนะมาดูแลความปลอดภัยหนึ่ง หรือว่ามาจับเราก็ไม่รู้นะครับ หมวดตูนคนไหนหมวดพี่ตูนไม่มาหาพี่ตูนอยู่สน.นางเลิ้ง พี่ตูนอยู่บกน.1ไม่ได้อยู่บกน.2นี่นะครับอ่ะก็กูเป็นเมียเขา พี่กินข้าวกันยัง หิวเปล่า อ๋อไม่หิวหรออันนี้มาจากสน.ไหนเนี่ย อะไรนะฮะ อ๋อ มาจากคันนายาวเลยอ่ะ เหนื่อยเนาะสู้ๆนะพี่นะ เป็นกำลังใจให้ อะไรนะฮะ หนูอยู่สน.นางเลิ้งเพราะว่า แฟนทำงานอยู่สน.นางเลิ้งไง
แฟนเขาอีดอก
อันนี้ไม่ได้ส่องหน้าพี่นะส่องหน้าหนูอยู่ เนี่ยเพราะว่าแบบหนูก็เป็นห่วงพวกพี่นะเดี๋ยวถ้ารัฐบาลชุดนี้ออกไปเมื่อไหร่พวกพี่ก็จะดีขึ้นเชื่อหนู โอเคไหมโอเคเอ้ยรักจังเลย เนี่ยไปถามตรงนั้นเขาไม่ตอบไงเขายิงไม่เหมือนพวกพี่เนี่ยพวกพี่ตอบโอเคหนูก็สบายใจ ขอบคุณค่ะ คอฝอชมว่าสวย ก็ทราบ <laughs> กินข้าวยังคะ ไม่หิวหรอ มาจากสน.ไหนเนี่ย อันนี้สองด้านหนูอยู่ไม่ต้องกลัวหรอก พี่มาจากสน.ไหนหรอ ขนาดพี่เขายังตอบเลยว่าเขามาจากไหนเนี่ย ทำไมพี่ถึงไม่ตอบอ่ะ แม่ครับตอนนี้ปูนอยู่นะ สน.ประชาชื่นนะครับแต่ว่าปูนทำอะไรมากไม่ได้เนาะเพราะว่าเรามีคดีที่สน.นี้อยู่ พี่กินข้าวกันยังคะ หิวหรือเปล่า อ๋อเลิกงานเหรออ๋อ อีกสักพักนึงอีบีมไปหยิบข้าวมา หนึ่งกล่อง กินเลยนะถ้าหยิบมาให้อ่ะ ไม่วางหรอกหนูพวกตำรวจ สน.เมืองทิพย์ใช่สน.เมืองทิพย์
มึงเป็นเมียตำรวจเหรอ
ใช่พี่ทักทายคุณผู้ชมหน่อยไหมเขาอยากรู้
หันไปดิหันก็เห็นหน้ามึงนะ
นี่ทักทายเร็ว
คนดูสักหมื่นก่อนมาทักทาย
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถ้ารวมๆกันคนดูก็หมื่นแล้ว เนี่ยอันนี้มาจากสน.ไหนฮะ
นี่ไง
อันนั้นมาจากคันนายาวทางนู้น
อ๋อแสดงว่าก็เป็นอันเดียวกันไง
มาจากคันนายาว ใช่ก็เป็น
อันนี้ก็คือนสองใช่ไหมคะ
นสอง ไม่เหมือนนหนึ่งนหนึ่งเขาไม่หยิ่งนสองหยิ่ง พี่กินข้าวยังหรอ เนี่ยก็หนูถามทุกคนไม่ได้ถามแค่พี่คนเดียวไงพี่กินข้าวยังครับ กินแล้วโอ้อันนี้มาจากสน.ไหนครับเนี่ยบกน.2ก็สน.ไหนเพราะว่ามันหลายสน.มารวมกัน อะไรนะฮะ ประชาชื่นอ๋อนี่ว่าอันนี้อยู่ประชาชื่น
มา
รู้จักผู้กอง
กินไหมเนี่ย
ผู้กองชื่ออะไรไม่กินปวดฟันอยู่
ซื้อมาเผื่อ
เขาจะ
เพราะกินมาเยอะเกิน
ไปกาฬสินธุ์
เนี่ยบกน2อะยิงบกน1อะไม่ยิงรู้จักไหมคนเนี้ย <laughs> อะไรนะฮะ ไม่ใช่แฟน
อ๋อพ่อหนูค่ะ
สวัสดีครับหลานชายสวัสดีครับคุณยายตอนนี้ปูนอยู่นะสน.ประชาชื่นนะครับก็เบื้องต้นรู้สึกว่าจะมีการส่งตัวพี่โตโต้ไปสืบต่อที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งปูนคงไม่ได้ไปเพราะว่าวันที่6เราต้องไปเชียงใหม่ วันที่5ไม่ใช่วันที่6
ให้กูไปด้วยปะเนี่ย
พี่กินข้าวยังเนี่ยสรุป
เราไม่ได้บินไปโอ้โหนี่เกียไม่ได้
หิวเปล่า ไม่ได้ถ่ายนี่ อันนี้ถ่ายหน้าตัวเองอยู่ หนูไม่ถ่ายหน้าพี่หรอกเดี๋ยวหนูโดนแจ้งพรบ คอมพิวเตอร์ใช่ปะละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วย
ต้องขออนุญาตก่อน
ใช่แต่ว่า
ขออนุญาตถ่ายพรีเวดดิ้ง
คันนายาวบอกว่าได้ว่าถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับดีมากเลยคันนายาวอ่ะ
หล่อไหม
ก็ค่อนข้างจะมีอายุแล้วก็มีคนหล่อประปน นี่ค่ะปูนอยู่
ใช้สำเนียงเหมือน
พี่กินข้าวยังครับ มาจากสน.ไหนอ่ะ ยิ้มอย่างเดียวเลย
อีกกูแม่
<laughs> มาจากสน.ไหนครับเนี่ย
กูหิวข้าวมึงไม่เคยพาไปกินอะไปนั่งพาไปตอนแบบอ๋อนั่งกินอยู่ร้านกาแฟ
เรามาเดินนะสำรวจคอฟอ อุ้ยแต่ว่าวันนั้นน่ะพี่เนี่ยพี่อะไรไม่รู้อะหล่อมากเลยอะแต่ว่าเราไม่ได้ถามว่าเขาอยู่สน.ไหน
มันใช่บกนี้เปล่า
ไม่บกน.1
อ้าวก็ไม่ใช่ไง
เพราะว่าวันนั้นเขาไปคุมที่ไอ้นี่ไงทำเนียบ
เออก็ไม่ใช่ไง
หน้าเหมือนพี่โตโต้เลยนะเนี่ยใส่แว่นเหมือนกันด้วย กินข้าวยัง กินแล้วเหรอมาจากสน.ไหนอะ มาจากสน.นี้ทำไมประชาชื่นมันเยอะจังเนี่ยโกหกหรือเปล่า
เออ
โอ้เริ่มไม่เชื่อแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะประชาชื่นนี่ขึ้นชื่อลือชาไง
เรื่องอะไรหรอ ตอนแรกอะที่เรามารายงาน
ที่ ที่ไม้อ่ะเพนกวินโดนที่เนี่ยแล้วที่มวลชนมันมากันเยอะตอนนั้นน่ะ
ตอนปูนมานะมารายงานตัวนะมวลชนไม่มีสักคนเลย <laughs> มีแต่ทนาย2คน
เหงาอ่ะดิ
ไม่ลองนะ
ไม่เราบอกเขาว่าไม่ต้องมา เพราะเราสวย
โอ
ถ้า
้
คนมาเยอะเราจะโดนฝากขังไม่ใช่อะไร <laughs> พี่มาจากสน.ไหนอะ บางซื่อกินข้าวยัง พี่กินข้าวยังครับ อันนี้มาด้วยกันป่ะเนี่ยอ๋อมาด้วยกันเหรอเอาน้ำไหมเดี๋ยวไปเอามาให้
มึงเดินไปเอานะอีสัก
<laughs> เอาคุณผู้ชมอย่าเพิ่งออกสิจาก100 กว่าคนอย่าเหลือ99คนไปติดตามสถานการณ์ต่อ นี่นะคะก็ พี่โตอยู่ด้านในเนาะ เห็นไหมฮะ ก็คือ มีการอายัดตัวใช่ไหมพี่เฟิร์น
อืมแล้วก็เอา
เป็น เป็นการอายัดตัวจากในเรือนจำโดยการเอาหมายไปแจ้งไปหมายจับ
อืมพอเห็นเขาบอกอย่างนั้นไม่รู้
เพิ่มเติมนะครับ ก็เมื่อกี้พี่รอนออกมาแถลงแล้วแต่ปูนก็ไม่ได้ฟังเนาะเพราะว่าปูนก็อุ๊ยคนนี้หล่อจังมา พี่อยู่สน.ไหนหรอ เร็วๆตอบเร็ว ทำไมเขาไม่ตอบปูนน่ะ
ทำไมไม่ตอบน้องเขา ไม่ตอบสักคนเนี่ยเขาไม่ตอบสักคน
พี่อยู่สน.ไหนหรอ ตอบได้ไม่เป็นไรแค่ชื่อสน.เองไม่มีใครไปบุกหรอก เนี่ยถ้าแบบ ใช่พอหน้าตาดีๆเดี๋ยวแม่เขาก็แบบเป็นแม่ยกเนาะไปแบบดูแลหน้าสอนอใช่ไหมป๋า เนี่ยถ้าพอหน้าตาดีๆคนเขาก็ไปแบบเป็นแม่ยกหน้าสอนอเนาะ
เป็นเราแหละ
เอาบุหรี่ไปฟังว่าง
เราไปกินกัน
ไปกินกัน
อุ้ย ไปกินกันวะซ่านอันนี้นะครับเราอยู่กับแอดมินเพจราษฎรเอ๋ย
สวัสดีจ้า อันนี้ก็คือไลฟ์เพจไหน
อัน นี้คือไม่ มีเลย
อ๋อ
Facebook
Facebook ส่วนตัวนะครับผม
ใช่ Facebook ส่วนตัว Facebook ส่วนตัวปูนธนพัฒน์กาเพลงนะคะ PANAPAT นะคะ KAPHANG นะครับ
อันนี้คือพูดกับกล้องนี้
สามารถ ติดต่อหรือว่า follower ได้เลยซึ่งปูนไม่เปิดคอมเมนต์ให้กับคนที่ไม่ใช่เพื่อนนะเดี๋ยวจะด่าเอาอะไรเงี้ยจริงๆกูปิดคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวแบบสลิมมาด่ารับไม่ได้ นี่นะครับ อันนี้แม่ที่เข้าไปหาพี่โต้มานะครับ
ไปก่อนว่าโตโต้มาโตโต้บอกว่าสู้ๆ โตโต้บอกว่านักสู้ต้องไม่ทิ้งกันไปกอดโตโต้มาแล้วลูก
ใช่ แล้วก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่โตโต้รอคนสำคัญแล้วถึงจะไป
ไปกาฬสินธุ์
ใช่
ตอนนี้พี่โต้ก็
หัวเราะดี
อยู่ข้างในนะครับก็สดชื่นร่าเริงเนาะแม่เนาะก็
ค่ะสู้ เออไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เศร้าลูกไม่เศร้า
ไม่เศร้า เพราะเขาก็ไม่อยากเศร้าอ่ะเนาะแม่เนาะ
ใช่ ไม่เอาจะโชว์ลูก
นี่เดี๋ยวปูนจะ
เอาหิวข้าวใช่ค่ะ เขาแล้วแต่ว่าโตโต้จะบอกให้ใครเข้า เอารูปตำรวจไปบ้านให้ดูโต้บอกว่าแล้วป้าบอกเขาว่าไง ป้าไป
อันนี้นะคะเราอยู่กับคุณพี่มน คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันที่เราโดนจับไปด้วย ซึ่งพี่มนก็คือคนคนหนึ่งที่โดนคอโฟดนะครับเหยียบหยามด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและเรารับไม่ได้อุ้ยนี่ขนาดไม่เป็นไรนะเนี่ยที่รถล้มอ่ะ
เต็มขา
อันนี้หาย อันนี้เพิ่งหายเพิ่งดีขึ้น
นี่นะครับเดี๋ยวเรา มาอยู่ตรงนี้ละกันเนาะ แต่โดน112
กลับมาเจอ112ชีวิตจริง
อุ้ยเรามาทักทายกล้องเราหน่อยดี เร็วๆทำไมเนี่ย ทักทายคนหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ทำตัวเหมือนคอฝอหน่อยทำตัวเหมือนคอฝอหนึ่ง อันนั้นเป็นแฟนเราเองชื่อพี่นิวเป็นคนรักเก่าเพลงขึ้น คนรักเก่าจากคนรักเก่าอ่ะคุณผู้ชม อยากเขาไปหาพี่โต้จัง
เข้าไปดิเข้าน่าจะเข้า
เขาไปได้ในฐานะอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เมียเหรอ <laughs> อุ้ยไหลอยู่ อุ้ยหลุดอ่ะ เราจะทำตัวร่านกีไม่ได้นะ เนี่ยพี่คนนี้เข้าได้แล้วบอกว่าไปบอกให้หน่อยว่าน้องปูนอยากหาเข้าไปหา พี่ฮา พี่คะบอกพี่โต้ให้หน่อยได้ไหมว่าน้องปูนอยากเข้าไปหา
เดี๋ยวพี่เพิ่งเดินออกมาอย่าเดี๋ยวสักครู่แล้วกันครับแป๊บนึงเนาะ อ๋อมันมีนี่ไง เป็นแต่มีกล้องไงผมก็เมื่อกี้ยังบอกให้ฝากกล้องเอาไว้
ยังเดี๋ยวกินแป๊บหนึ่ง save หมวดตูนพัก save หมวดตูนอ่ะพี่ตูนเขารักปูนใช่ไหม
ใช่ พี่ตูนเขารักปูนถ้าไม่รักเขาไม่นี่หรอก เรารู้
ถ้าไม่รักเขาแบบ ไม่โดนค่ะปรับ 8,000 บาทนะ <laughs> จริงเราไม่เกี่ยวกับทนายสิบนะอันเนี้ย <laughs> แล้วมึงจะโดนอ่ะ อุ๊ย ขอบคุณครับ อุ๊ยอย่าทักทายผัวกู อยากถ่ายรูปกับพี่นิวอ่ะถ่ายรูปให้หน่อยดิถ่ายรูปกับพี่นิวไปสัมภาษณ์พี่นิวไว้หน่อย ทักทายกล้องเราหน่อยดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เร็วๆพูดถึงพี่โต้ให้ฟังหน่อยให้คนในกล้องฟังก็ได้อ่ะ
ก็เนี่ยพี่
บีม
คือ
กูให้เขาทักทายเพราะว่าพูดถึงพี่โต้ให้คนในกล้องฟังเนาะ
พูดถึงพี่โต้นะคือตอนนี้พี่โต้กำลัง ทำเอกสารเพื่อจะถูกส่งตัวไปที่กาฬสินธุ์ครับก็เบื้องต้นก็คือ ศาลเนี่ยอนุมัติให้ปล่อยตัวเราก็ด้วยความที่ดีใจเนาะ ว่าพี่โต้จะได้กลับมาหาพวกเราทีเราก็รอวันนี้แต่ ด้วยความน่าเกลียดของระบบเนี่ย ซึ่ง พี่โต้เนี่ยก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาคดีนี้แล้วนะแต่ ก็อายัดตัวต่อเนี่ยคือเราไม่เข้าใจว่า
เพื่อที่จะออกไปหมายจับมาใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่นี่แหละ
ก็เหมือนพี่กวินน่ะเนาะวันนั้นน่ะ
คือเหมือนแบบ เรากำลังแบบ
ก็ดีใจก็เห็นพี่นิวทำกับข้าวมารอพี่โต้อะ
เรา เออ ใช่ แล้วเหมือนแบบเขาสกัดขาเราอะ เขาดึงขาเราไว้แบบเราไม่ให้ไปแบบไม่ให้ไปเจอพี่เราอะคือ
ใช่ น่าสงสาร
หน้าพี่เราไม่ได้เจอเลยอะตอนที่ออกมาจากเรือนจำเราเพิ่งมาเจอแบบ ที่สน.นี่เองอะอืม
โอเคขอบคุณมากค่ะอันนี้ก็คือบุคคลที่ใกล้ชิดพี่โต้นะคะก็เป็นการ์ดเนาะเป็นแบบของ We Volunteer นะคะ อยากเข้าไปหาพี่โต้อะ FC หมวดตูนมาซ่า วันนี้พี่ตูนไม่มาพี่ตูนอยู่บนก.1แต่วันนี้มันเป็นของบนก.2ไงพี่ตูนก็ไม่ได้มา ไม่รู้อ่ะ มี ไม่ถามแล้ว มีแอร์แต่ไม่มีหมอนกับผ้าห่ม ในสอนอไงป๊า อุ๊ย นี่นะคะเป็นมวลชนที่อยู่ณบริเวณสอนอประชาชื่น ไม่แค่กล้องเดียวก็หนักจะตายอยู่แล้ว ก็จะมีผู้สื่อข่าวด้านในก็จะมีทนายสิทธิ์นะคะอยู่ ด้านในเนาะ ใครเนี่ย พี่คือใคร ไม่ อ๋อพี่โต้พี่ตี้เหรอ แป๊บหนึ่งนะคะ ทำไมต้องปิดหน้าปิดตาขนาดนี้เนี่ย นี่ นู่น เฮ้ยเราเอาบุหรี่เราให้ใครเนี่ย ไอ้บีม กูเอาบุหรี่กูให้มึงปะ บุหรี่ซองอ่ะกูจะไปดูดปะไปกัน หน้าตรงนู้น โอ้ยเราก็ปิดหน้าปิดตากูก็กลัวใครมา
อันนี้ไม่รู้เลยว่าใครนะ
เราปิดคอมเมนต์นะเขาเลยคอมเมนต์ไม่ได้เรากลัวสลิมเขามาด่าก็เลยปิดคอมเมนต์ไว้
He's watching
ไม่อันนี้มันคือคนเข้ามาดูเฉยๆ
ทำไมมันเด้ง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 
ด่าก็ด่าไปดิ
นี่มันไม่นี่มันเฟซส่วนตัว
เอาทำไมอ่ะมึงรับไม่ได้หรอกระแสสังคมเอามาเอาบุหรี่มา
รับไม่ได้รับไม่ได้ โลกสวย แล้วพอร์ตล่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะ